อ๋อ ชื่อน้องว่า อ๋อ อยู่ไหน อยู่ไหน อ๋อ อยู่ โอ้ ไหน อ๋อ อ๋อ 1/6 เด็กชายพิจิตรชัย เพื่อนใครวะ ชื่ออะไร ชื่ออะไรอะ ชื่อโง่ ชื่ออะไร
โย โย
ชื่อดิว
น้องคนนี้มัน นี่ น้องคนนี้เดี๋ยวมันต้อง น้องคนนี้มันทำไม
โจ๊กครับ โจ๊กครับ
โจ๊ก โจ๊ก มาด้วยครับ
กับเราครับ
มีว่าเล็กแล้วไหม
นี่ ยัง
โอ้
ไม่รู้
นี่ มีแม่แล้วไหม
นี่
โอ้
เอ้ย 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 เอ้ย
ไม่ใช่ น้องเขา
ไปครับ
ประตูไม่ต้องตบตัวน้องก็ได้นะ แฟนยัง เดี๋ยวน้องก็ตามมา
อ๋อ เหลืออยู่สี่คนแล้ว เดินไปเลย เดินไปเลย เดินเวียนไป เดินเวียนไป แลเก้าอี้ไว้ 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 เร็ว ดีๆ ดีๆ ดีๆ
เข้าใจยากเข้าขั้นสุดยอดเป็นเลิศเลยละ ใจเปลี่ยนไปเปลี่ยนมายิ่งกว่าสภาพ
อย่ายกเก้าอี้ อย่าช่วยเก้าอี้นะ อย่าช่วยเก้าอี้ แต่เดี๋ยวอย่าช่วยเก้าอี้
ไม่งั้นอั๊วไม่มีทางสู้เธอได้หรอก ช่างรื้อฟื้น
บอกว่าให้นั่งถึงนั่งเลยนะ
มาทะเลาะ เรื่องที่เคยโกรธเคืองก็เรียกคืนมาทะเลาะ นึกขึ้นได้ทีไร
นั่งเลยไหม นั่งเลยไหม
โกรธกันตั้งแต่
นั่งเลยไหม
ทุกเรื่องยังจำ
นั่งเลยไหม นั่งเลยไหม เดินไปก่อน เดินไปก่อน นั่งไหม อย่าไปจับเก้าอี้นั่นแหละ
ผู้หญิงนิยมเป็นกันเยอะ
ห่างมาจากเก้าอี้เลย ได้เมียเป็นเก้าอี้บนเลย ห่างมาเลยครับ อย่าจิกกัน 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 ปอเปี๊ยะ เอา อย่าเหยียบกันเลย เฮ้ย เฮ้ย พบตังค์ 10 บาทเดียวมันเม็ดเลย เจ็บไหม เจ็บไหม
ป้าเด็กไปดีไปน้องอิด
เอา นั่งเป็นห้อง นั่งเป็นห้อง เข้าแถวเป็นห้องเลย เข้าแถวเป็นห้อง